สองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พบกับเหล่าซือ Namchuem นะคะ ในรายวิชาภาษาจีน นักเรียนจำได้ไหมคะ ตอนช่วงเปิดเทอมเนี่ยเราซือบอกว่า ในชั้นป สาม อ่ะจะมีเรื่องที่เพิ่มขึ้นมาที่นักเรียนจะต้องเรียนก็คือเรื่องของอะไรนะ ถูกต้องค่ะ เรื่องของพินยินนะคะ วันนี้เราซื้อก็จะมาสอนเกี่ยวกับพินยินเลยนะคะ พินยินนะคะ องค์ประกอบของพินยินก็จะมีอยู่ สาม อย่างในการค่ะนักเรียน อันที่หนึ่งก็คือ พยัญชนะค่ะ อันที่สองก็คือสระค่ะ และอันที่สามก็คือเสียงวรรณยุกต์ค่ะ คล้ายๆกับของภาษาไทยเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าพยัญชนะเนี่ยจะมีอะไรบ้างค่ะ อ่า อันนี้คือพยัญชนะทั้งหมดเลยนะคะ จะมีอยู่ ยี่สิบสาม ตัวนะคะ เราจะสอนหนูออกเสียงก่อนนะ กติกาของเราก็คือนะคะ ในการเรียนนะคะ นักเรียนจะต้องออกเสียงตามหลักสูตรดังๆเลยนะคะ อ่า สองค่ะ ขอให้นักเรียนมีกระดาษกับดินสอก็ได้นะคะ กระดาษสมุดอะไรก็ได้เนาะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งค่ะ เกิดหลักสูตรชัวปัว ปัว นักเรียนต้องออกเสียงดังๆนะคะ ปัว ปัว เราซื้อจะให้ปัวนะคะ เดี๋ยวเราซื้อเขียนให้เลยว่าแทนตัวอะไรเนาะ ปัวนะคะ แทนตัว ปอปาค่ะ ตัวต่อไปนะคะ พัว พัว ฟังแล้วก็รู้เลยใช่ไหมคะ ว่าแทนตัว พอพานค่ะ ตัวต่อไปค่ะ มัว มัว แทนตัว มอม้าค่ะ ต่อไปนะคะ ฟัว ฟัว แทนตัวอะไรคะ ฟอฟัน ค่ะ นี่เจินปัง ตัวต่อไปค่ะ เตอ เตอ แทนตัวอะไรเอ่ย ติ๊กตัก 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 ถูกต้องค่ะ ตัวต่อเต่านะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เธอ เธอ แทนตัว ทอทหาร อ่า ต่อไปนะคะ เนอ เนอ เนอก็แทนตัวนอหนูค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลอ เลอ แทนตัวลอลิงค่ะ บรรทัดที่หนึ่งพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ปัว ปัว จนปังค่ะ พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว เตอ เตอ เธอ เธอ เน เน เล เล ง่ายใช่ไหมนะคะ ไปบรรทัดที่สองเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่า เกอ แทนตัวกอไก่นะคะ เกอ ตัวถัดไปค่ะ เคอ เคอแทนตัว คอควายนะคะ เคอ ถัดมานะคะ เฮอ เฮอแทนตัวฮอนกฮูกค่ะ ตัวต่อมาค่ะ นักเรียนต้องยิ้มตามเราซื้อนะคะ ยิ้มยิ้มเลย จี จี แทนตัว จอจานค่ะ ตัวถัดมาค่ะ ชี ชี อ่าเราซื้อให้เป็นตัวชอช้างนะคะ และสุดท้ายของแถวที่สองนะคะ ซี ซี ซอโซ่ค่ะ ขอแถวที่สองพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียน เกอ เกอ เคอ เคอ เฮอ เฮอ จี จี ชี ชี และซี ซีหนี่เจินปัง มาค่ะ แถวนี้นะคะ บางคนอาจจะได้เรียนกับซื้อในห้องไปแล้ว เราบอกว่าต้องทำยังไงนะคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ม้วนลิ้นเข้ามานะคะ ม้วนเข้ามาเยอะเลยนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าจือ จือ ม้วนเข้ามาเยอะเลยนะคะ จือ เราซื้อให้เป็นตัวจอจานแล้วก็รอเรือค่ะ จือ ตัวถัดมานะคะ ชื่อ ชื่อ ม้วนเข้ามาเลยนะคะนักเรียน ชื่อ เราซื้อให้เป็นตัวชอช้างและรอเรือค่ะ ชื่อ ตัวต่อมาค่ะ ซื่อ ซื่อ เราซื้อให้เป็นตัว ซอโซ่และรอเรือนะคะ ตัวถัดมาค่ะ ยังม้วนอยู่นะคะนักเรียนยังม้วนอยู่นะ ยือ ยือ เราซื้อให้เป็นตัว ยอยักษ์กับรอเรือนะคะ เมื่อยหรือยังคะ เมื่อยแล้วนักเรียนคลายออกมาอย่างนี้นะคะ เออ แต่ไม่ต้องแลบลิ้นออกมานะคะ เดี๋ยวผู้ปกครองจะงงนะคะทำไมนักเรียนแลบลิ้นให้จอโทรทัศน์จอมือถือจอคอมอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ตัวนี้ค่ะนักเรียนคะออกเสียง ซือ ซือ ไม่ต้องม้วนแล้วนะคะ ซือ อ่า ตัวต่อไปค่ะ ชื่อ ชื่อ เราซื้อให้แทนชอช้าง ตัวต่อไปค่ะ ซือ ซือ อ่า แถวที่สามพร้อมกันนะคะ นักเรียนแถวที่สามพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะ จือ จือ ชื่อ ชื่อ ซือ ซือ ยือ ยือ ซือ ซื อ ชื่อ ชื่อ ซือ ซือเจินปาค่ะ สองตัวสุดท้ายค่ะเป็นพยัญชนะกึ่งสระนะคะเราจะออกเสียงว่าอี อีเราจะใช้เป็นยอยักษ์ก็ได้หรือว่าออ่างก็ได้นะคะอีตัวต่อไปค่ะอู อูเราจะให้เป็นวอแหวนหรือว่าออ่างก็ได้นะคะอู อู ทีนี้ถ้าเราท่องแบบนี้นักเรียนอาจจะแบบยังจำไม่ค่อยได้งั้นเราลองไปท่องเป็นเพลงกันดูนะคะปอพอมอฟอตาทานาลเกเคเฮ จี ที ซี จี ช ซ อี ซ ซ ซ จี ช ซ อี ซ ซ ซ อ่ะเราซื้อเอาถึงเท่านี้พอนะคะเพราะว่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับพยัญชนะนะคะลองอีกรอบนึงนะคะนักเรียน อ่านักเรียนฝึกร้องพร้อมกันเลยนะคะ อีเออร์ซัน พอมอฟอตาทานาลเกเคเฮ จี ที ซี จี ช ซ อี ซ ซ ซ จี ช ซ อี ซ ซ ซ เป็นไงคะพอนักเรียนท่องเป็นเพลงเริ่มง่ายขึ้นไหมคะอ่าทีนี้ค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ปัวออกเสียงว่าปัวเราจะบอกว่าแทนตัวอะไรนะ ปอปาถูกต้องค่ะ พัว พัวเราจะบอกว่าแทนตัวพอพานมัว มัว มอม้าใช่ไหมคะ ฟัว ฟัวฟอฟันอ่าตัวถัดไปเลยนะคะ เตอ เตอแทนตัวต่อเต่า เธอ เธอทอทหาร เนอ เนอ นอหนู เลอ เลอลอลิง สามตัวนี้เสียงจะอยู่ในลำคอเลยนะคะนักเรียนอยู่ในลำคอนะเอาเสียงจากในลำคอออกมานะคะ เกอ เกอ กอไก่ค่ะเคอเคอคอควายหรือว่าขอไข่ก็ได้ด้วยนะคะ เฮอ เฮอฮอนกฮูกค่ะ อ่าตัวนี้นะคะยิ้มเลยค่ะง่ายที่สุดจี จีจอจานค่ะชี ชีชอช้างค่ะซี ซีซอโซ่ค่ะ ต่อไปเราต้องม้วนแล้วนะคะนักเรียนม้วนเข้ามาเลยนะคะ จือ จือ อ่าจอจานค่ะหรือว่าบางคนอาจจะจำเป็นจอจานรอเรือเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการออกเสียงก็ได้นะคะ ชื่อ ชื่อชอช้างนะคะ ซือ ซือ ซอโซ่ค่ะและยือยือ ยอยักษ์นะคะ ต่อไปค่ะ ธรรมดาแล้วนะคะธรรมดาแล้วนะซือ ซือจอจานค่ะซือ ซือชอช้างค่ะซือ ซือ ซอโซ่ค่ะ สองตัวสุดท้ายนะคะอี อี ออ่างหรือยอยักษ์นะคะ อู อูแทนตัวออ่างหรือว่าวอแหวนก็ได้ค่ะ เรามาลองทั้งหมดพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียนนักเรียนออกเสียงตามหนังสือดังๆเลยนะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี จือ ชื่อ ซือ ยือ ซือ ชื่อ ซือสุดท้ายค่ะอี อู ก่อนจะจบนะคะเราซื้อให้เรียนลองทำแบบฝึกหัดนิดหน่อยนะคะนักเรียนเตรียมกระดาษกับดินสอไว้เลยค่ะ กติกาของเราก็คือนะคะเราซื้อจะออกเสียงพยัญชนะถ้านักเรียนคิดว่าเราซื้อออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวไหนนะคะนักเรียนก็เขียนคำตอบลงในกระดาษของนักเรียนเลยนะคะข้อที่หนึ่ง คือตัว เกลือ เกลือ นักเรียนคิดว่าคำไหนหนูเขียนลงในกระดาษเลยค่ะ ติ๊กตอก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  อ่าเฉลยนะคะ เกลือก็คือตัว ตัวนี้เลยค่ะเกลือ เกลือ ข้อสองค่ะ ข้อสองนะคะ เราซื้อจะออกเสียงว่า ชื่อ ชื่อ นักเรียนคิดว่าเป็นตัวไหนคะหนึ่ง สอง สามเขียนลงในกระดาษเลยค่ะ ตัวไหนเอ่ย เฉลยเลยนะคะ ตัวที่เราซื้อออกเสียงก็คือตัว ตัวนี้ค่ะ ชื่อ ชื่อ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อสามค่ะ ข้อสามเราซื้อจะออกเสียงว่า เตอ เตอ ตัวไหนเอ่ย อีเออซันเรื่องตัวไหนเอ่ย เขียนลงในกระดาษเลยนะคะ เฉลยแล้วนะ ง่ายใช่ไหมคะอ๋อเฉลยเลยนะคะ ข้อสามก็คือตัว ตัวนี้ค่ะ เตอ เตอ ไหนใครได้สามข้อแล้วบ้าง โอ้โห เจินป้าง ต่อไปค่ะ ข้อสี่นะคะเราจะออกเสียงว่า จือ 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 ตัวไหนคะ อีเออซัน เขียนใส่กระดาษเลยนะคะ โอเค เขียนเรียบร้อยแล้วเราซื้อเฉลยเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ จือ จือ ข้อสุดท้ายนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ เลอ เลอ ชัดมาก เลือกเลยค่ะนักเรียน อีเออซัน หนูจะเลือกข้อไหน เขียนลงในกระดาษเลยนะคะ เฉลยเลยนะคะ เลอก็คือตัว ตัวนี้ค่ะ เลอไหนใครได้ห้าคะแนนเต็มบ้างยกมือขึ้น เจินฟาง ใครได้สี่คะ ซาน เออ อี อ่า ต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะ เราซื้ออยากจะฝากการบ้านนิดนึงง่ายมากนะคะ ให้นักเรียนร้องเพลงพยัญชนะพินอินนะคะ ตามเพลงนี้เลย แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาที่ไลน์ของคุณครูประจำชั้นนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะเข้าไปตรวจเองทุกคลิปเลยนะคะ ถ้ายังจำไม่ได้ เราไปฟังพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ 波泼摩佛的特那勒，格科呵，吉七西，支持四日子七四，支持四日子七四。เอาแค่นี้พอค่ะนักเรียน เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราซื้อก็จะส่งไปในไลน์ให้นักเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ